งานงอกสิครับอาร์เซนอลครับหลังจาก confirm เรียบร้อยครับกาเบรียลเชซุสต้องผ่าเข่าแล้วก็ต้องพักอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนด้วยกันนะครับถือว่าเป็นข่าวร้ายสุดๆของอาร์เซนอลเลยนะครับแม้ว่าทีมจะไม่ได้ลงเล่นในช่วงนี้แล้วก็ผู้เล่นไปเล่นทีมชาติถามว่าเยอะเหมือนกับทีมอย่างแมนซิตี้ไหมเนี่ยไม่เยอะเท่านะครับแต่ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมันดูจะมากกว่าซะแล้วนะครับหลังจากที่กาเบรียลเชซุสเจ็บตั้งแต่เกมทีมชาติบราซิลนัดสุดท้ายของรอบแรกข่าวก็ตีออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าโอกาสที่จะพักสามเดือนมีความเป็นไปได้แต่สุดท้ายครับทุกอย่างก็ confirm หลังจากที่กาเบรียลเชซุสกลับมาที่อังกฤษนะครับมาผ่าตัดเรียบร้อยครับแม้ว่าเจ้าตัวจะมีสภาพจิตใจที่ยอดเยี่ยมหลังผ่าตัดนี่โอ้โหใส่ไม้ค้ำยิ้มแล้วก็มีสีหน้าแววตาที่ดีนะครับแถมยังบอกอีกว่าตัวเองจะกลับมาแบบแข็งแกร่งกว่าเดิมแต่สิ่งที่อาร์เซนอลต้องเผชิญครับการเสียกาเบรียลเชซุส สองถึงสาม เดือนเป็นอย่างน้อยนี่เป็นอะไรที่โอ้โหต้องยอมรับตรงๆว่ามันหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับแม้ว่าในซีซั่นนี้เนี่ยกาเบรียลเชซุสอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำ อาจจะเป็นคนที่พลาดโอกาสทองนะครับถ้านับในพรีเมียร์ลีกปัจจุบันเนี่ยกาเบรียลเชซุสคือคนที่พลาดโอกาสทองในการทำประตูเยอะสุดถึง สิบเอ็ด ครั้งนะครับแต่สิ่งที่กาเบรียลเชซุสให้กับอาร์เซนอลมันมีมากกว่าการยิงประตูมันมีมากกว่าที่เราเห็นก็คือการพลาดโอกาสทองที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีของกาเบรียลเชซุสแต่จริงๆแล้วเสียหายมากกว่านั้นแน่ๆนะครับเพราะว่าเรารู้กันอยู่ครับฟุตบอลของอาร์เซนอลตอนที่ไม่มีกาเบรียลเชซุสนั้นเนี่ยฟุตบอลมันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับซีซั่นที่แล้วเราเห็นแล้วบางเกมมีจังหวะการต่อบอลขึ้นไป จังหวะจบสุดท้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือแม้กระทั่งบางทีการลำเลียงบอลขึ้นไปผู้เล่นกองหน้าก่อนหน้านี้ที่เราเคยมีไม่ว่าจะเป็นละ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นลากาเซตไม่ว่าจะเป็นโอบาเมยังนี่ก็ดู ไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยเชื่อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีนักแต่พอเป็นกาเบรียลเชซุสทุกอย่างมันลงตัวจริงๆนะครับการที่เขาไปเล่นเป็นศูนย์หน้าอาจจะทำประตูได้ไม่เยอะแต่ประโยชน์จริงๆของกาเบรียลเชซุสคือการมีส่วนร่วมกับทีมการเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงการเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเข้าไปในพื้นที่อันตรายแทนเขานะครับเพราะว่าสไตล์ของกาเบรียลเชซุสนั้นเนี่ยเป็นคนที่มักจะเอาตัวเองออกมาเล่นด้านนอกการเก็บบอลการครองบอลถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นผู้เล่นกองหน้าที่ตัวใหญ่แต่เขาก็ทำได้ดีนะครับเรียกได้ว่าเล่นเอากองหลังตัวใหญ่ๆถ้าจะเข้ามาชนถ้าเขาจะมาเข้ามาปะทะกับกาเบรียลเชซุสเนี่ยโดนเชซุสหลอกโดนเชซุสดึงจังหวะหลบแล้วก็นั่นแหละครับมันทำให้พื้นที่ของเซนเตอร์ที่เข้ามา หากาเบรียลเชซุสนั้นมีพื้นที่ แล้วก็อีกอย่างที่เราเห็นบ่อยๆ คือการเอาตัวเองไปอยู่ทางซ้าย พยายามเลี้ยงกินตัวเข้ามา แล้วก็สร้างความปั่นป่วนให้กับเกมรับฝั่งตรงข้าม นี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลจะเสียไปเมื่อไม่มีกาเบรียลเชซุส ถามว่าอาร์เซนอลจะมีการปรับแก้ยังไงกับการไม่มีกาเบรียลเชซุส ถ้าเราดูในช่วงที่ผ่านมานะครับ พอกาเบรียลเชซุสไม่ลงสนาม สำรองคนแรกที่ทีมจะใช้ก็คือเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเอ็นเคเทียศักยภาพจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่สามารถมาช่วยอาร์เซนอลในสถานะปัจจุบันได้นะครับ เพราะว่าทีมตอนนี้เนี่ยมันเป็นทีมลุ้นแชมป์ไปแล้ว เป็นทีมกลุ่มบนของตารางไปแล้วดังนั้นคุณภาพของผู้เล่นที่เข้ามา เอ็นเคเทียยังไม่พอแน่นอนนะครับ อาจจะมีอีกหนึ่ง option การดันเอากาเบรียลมาตินเนลลี่ไปเล่น เพราะว่าอย่าลืมว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอมิลสมิธโลเจ็บเราก็ไม่มีส่วนกับทีมสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เอมิลสมิธโลก็เตรียมจะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้ว ดังนั้นนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่ง option นะครับ เป็น option ที่สอง ที่จะให้สมิธโลเล่นทางซ้าย แล้วก็ขยับเอากาเบรียลมาตินเนลลี่ลองไปเล่นกองหน้าตัวเป้าดูว่าเขาจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน แต่ตรงนี้ ก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามครับ เพราะว่าอย่าลืมว่ากาเบรียลมาตินเนลลี่เองก็ไม่ได้เป็นผู้เล่นที่ถนัดกับการเล่นกองหน้าตัวเป้าสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นคนที่ยิงประตูได้ดีก็ตาม แต่ว่าที่เราเห็นเขาเล่นได้ดี เขาใช้ความเร็วของตัวเองในการเล่นงานเกมรับคู่ต่อสู้คือการไปอยู่ด้านข้าง การหันหน้าเข้าหาประตู การใช้ความเร็วในการเลี้ยงในการกระชาก นั่นคือจุดเด่นของกาเบรียลมาตินเนลลี่ ถ้าต้องไปยืนหันหลังให้ประตูต้องพลิกซ้ายพลิกขวา ดูแล้วก็ต้องปรับตัว ซึ่งแหม มันคงไม่ได้เป็นการปรับตัวที่ทำได้อย่างรวดเร็วสำหรับกาเบรียลมาตินเนลลี่นะครับ ออปชันที่สามครับสำหรับเรื่องของการหาคนมาแทนกาเบรียลเชซุสแน่นอนครับการมองหาผู้เล่นใหม่ในตลาดซื้อขายนักเตะผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในออปชันที่บอร์ดบริหารอาร์เซนอลให้ความสนใจนะครับซึ่งกองหน้าตัวเป้าบางครั้งบางทีอาร์เซนอลที่เคยหามาก่อนหน้านี้ไล่มาที่มีข่าวไม่ว่าจะเป็นดูซานวลาโฮวิชรวมไปถึงนะผู้เล่นที่ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับ นิวคาสเซิลคืออเล็กซานเดอร์อิซักสองคนนี้เคยมีข่าวกับอาร์เซนอลหนาหูมากแต่ว่าตอนนี้ก็ย้ายทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องดูว่าเป้าหมายใหม่ของอาร์เซนอลจะมีใครออกมานะครับการที่เชซุสเพิ่งจะมีการ confirm ว่าเจ็บเข่าแล้วพักยาวไปแบบนี้เนี่ยผมว่าตอนนี้ทีมงานแล้วก็บอร์ดบริหารอาร์เซนอลกำลังมองหากันอยู่ผมว่าออปชันนี้เป็นออปชันที่ดีที่สุดนะครับซึ่งถ้าเรามองกันตามตรงเราไม่ได้มองเกินเลยผมใช้คำนี้นะฮะมองแบบความ อยู่กับความเป็นจริงผมว่าโอเคแหละไอการไอการลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้ระยะยาวเนี่ยมันคงมันคงเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าเกิดมองถึงการรักษาพื้นที่อันดับที่ สี่ ของตาราง เสียกาเบรียลเชซุสไปก็ถ้าเกิด ถึงกุมภาก็ร่วมๆสิบ เกม แต่ถ้าโชคร้ายเลยไปมีนาคมอีกอาจจะ สิบสี่ สิบห้า เกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่า มันก็มันก็คงจะไม่แย่จนกระทั่งหลุดเลยอันดับที่ สี่ ไปแบบไม่ได้ลุ้นอะไรณตอนที่เชซุสกลับมานะครับ ยิ่งถ้ามีผู้เล่นคนใหม่เข้ามาแล้วมายืนกองหน้า ไม่ต้องเล่นดีแบบกาเบรียลเชซุสพอจะทำประตูได้บ้าง ผมว่ามันก็อาจจะเป็นจุดบวกจุดหนึ่งที่โอเคแหละ พอเชซุสกลับมา ทีมก็มีทั้งเชซุส ทีมก็มีทั้งกองหน้าตัวเป้าที่พอจะเล่นได้ ดังนั้นการเจ็บของกาเบรียลเชซุสถ้ามองในมุมที่มันจำเป็นที่ทำให้บอร์ดบริหารต้องเอาเงินมาใช้ในช่วงนี้เพื่อหากองหน้าตัวเป้า แล้ว อาจจะกลายเป็นผลดีก็ได้ เมื่อทั้งกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ แล้วก็รวมไปถึงกาเบรียลเชซุสกลับมาลงสนามพร้อมกันนะครับดังนั้นการภาวนาของแฟนอาร์เซนอลในช่วงนี้คงจะหนีไม่พ้นการที่พยายามลุ้นว่าไอ้ช่วงเวลาที่เชซุสไม่อยู่เนี่ยทีมจะไม่แย่ไปจนกระทั่งหลุดอันดับสี่ไปเกินกว่าที่จะตามทันนะครับ แต่ผมก็ยังเชื่อว่ามันคงจะไม่แย่ขนาดนั้นแหละ เพราะว่าทีมอันดับ สาม สี่ ห้า ก็ยังเป็นทีมที่ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ พร้อมจะทำแต้มหลุด พร้อมจะทำแต้มหายตลอดเวลา แล้วอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องเผื่อเรื่องของดวงไว้ด้วยก็คือการจับฉลากในฟุตบอลยูโรปาลีกรอบน็อกเอาท์นะครับ ที่ทีมจากเพลย์ออฟหลุดเข้ามาเนี่ยใครจะมาเจออาร์เซนอลจะแข่งขันในช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ ตรงนั้นเนี่ยเชซุสน่าจะยังไม่พร้อม ก็หวังว่าคู่แข่งณตอนนั้นอาจจะยังไม่หนักเท่าไหร่ครับ เพื่อกาเบรียลเชซุสกลับมาทีมจะได้ยังคงอยู่ในฟุตบอล ถ้วยยูโรปาลีกแล้วก็หวังไปแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งช่องทางนะครับ นั่นคือการพูดคุยเรื่องราวของอาร์เซนอลครับหลังจากที่หายไปนาน แต่ต้องมาพูดคุยเพราะว่าข่าวร้ายที่เกิดขึ้นกับกาเบรียลเชซุสอย่าลืมครับ ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ทั้งใน YouTube แล้วก็รวมไปถึงใน TikTok ด้วยวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ